สบายดี
เบิ่งให้คุณเบิ่งฟันดูฟันไปได้ละ ฟันหล่อ
เดี๋ยวขอใส่สมุนไพรลงไปก่อน
มียังแดดโซ
จะเป็นหอมแดงทุกคน แล้วก็ที่คาดบ่ได้ก็คือขมิ้นเดี๋ยวขอทุบนิดนึงก่อนนี่ก็เป็นเชฟอยู่เลยนี่บ่แม่นเชฟซั่นทุกคนเฮ็ดอาหารอร่อยบ่
อ๋อ มิ้นสดเนาะ
อะไร
เน่
แต่ว่าใส่ไก่บ้านก็คือแซ่บเนาะโซเนาะ อ๋อไก่ต้ม นี่ทุกคนเรียบร้อยนะไก่ต้มขมิ้น อ้าวมาแล้วทุกคน
เดี๋ยวขอซอยนี่ซ้ำกันเด้อทุกคน
วันนี้เห็นขมิ้นแล้วทุกคน อาจจะเป็นอาหารทางภาคใต้แล้วตามที่บ่พิมพ์เบิ่ง นี่แทนคุณก็มาอีกแล้วยืนได้ไหม สบายดีลูก สบายดี
สวัสดีค่ะไว้
สบายดี
เบิ่งให้คุณเบิ่งฟันดูฟันไปได้ละ ฟันหล่อ ฟันหายไปแล้ว
แค่คน5%ละ ไปค่ะสบายดีจ้าทุกคนสาวโซ่เช่นเก่าเช่นเคยเนาะซึ่งว่ามื้อนี้ นี่เขาจะมีเครื่องสมุนไพรขายเป็นเมนูนี้ แกหนาวได้ดีเลยนะทุกคนซึ่งว่ามื้อนี้สาวโซ่จะมาเฮ็ดเมนูว่า ต้มไก่ขมิ้นถือว่าเป็นอาหารดังทางภาคใต้นะทุกคนสาวโซ่ได้ตั้งไฟแล้ว เดี๋ยวขอใส่สมุนไพรลงไปก่อน
มียังแดดโซ
จะเป็นหอมแดงทุกคน แล้วก็กระเทียม ใส่ลงไปพร้อมกันหมดเลยอุ้ย หัวสิไข่ อันนี้จะเป็นข่าเลยทุกคนเขาก็ซอยไว้หมดแล้ว
ให้คุณจับไม่ยังน่ะใช่
เดี๋ยวให้คุณรอท่า
แล้วก็ที่คาดบ่ได้ก็คือขมิ้น
อ๋อ
เดี๋ยวขอทุบนิดนึงก่อน
มิ้นสดเนาะ
เพราะว่าของเราบ่เลือดแต่ซ่ามันทุกคนยามันสีบ่ออกสีดี
ใส่ขมิ้นสดขมิ้นพงได้บ่
บ่น่าจะได้หรอกส่วนแรกก็จะใส่ตัวสด
อ๋อ คือว่าต้มขมิ้นเนาะไก่ต้มขมิ้น
นี่
อาหารภาคใต้ทุกคน
ใช้ไม่ยังแน่น่ะ
ต่อไปเดี๋ยวใส่
ใส่เครื่องปรุงแด่
คะนอทุกคน เพิ่มความกลมกล่อม
ผงปรุงรส
โอ้โห
คะนอแล้วก็เกลือนิดนึงก่อน
เกลือ
ไม่แล้ว
อ๋อ
ใส่เกลือลงไป เฮ้ยแต่มันสิ
คุณก็อยากเป็นเชฟติ นะ คุณก็อยากเป็นเชฟ
มาเดี๋ยวข้าวต้มเครื่องสมุนไพรของเราไว้นี่ก่อนเดี๋ยวโซ่เข้าไป จัดการไก่ก่อน
แม่ช่วยได้เป็นเชฟที่น่ะ
โดยนี่ก็เป็นเชฟอยู่เลยนี่บ่เป็นเชฟสันทุกคนเฮ็ดอาหารอร่อยบ่
อะไร
เน่ แทนคุณก็ยังว่าอร่อยนะทุกคน
คุณเคยกินแล้ว
แล้วพ่อก็เป็นเชฟนี่
เป็นคือกัน
พ่อก็เป็นเชฟคือกันสิ
ไอ้คุณเคยกินแล้วฝีมือนะฝีมือเมโซนะ
เคยกินแล้วบ่
ไม่เคย
เอา
บ่ดีๆ
เคยบ่เคย
เคยหรือบ่เคย
ไม่เคย
อย่ามือไปหม้อเด้อ
เคยกินแล้วตีแม่ก็จืนไข่ลูกกินตลอดนี่ทอดไข่ให้นี่บ่แม่นซั่น น่าบ่อร่อยซั่นทอดไข่ของแม่บ่อร่อย มาเว้าดีๆ
สงสัยจะบ่อร่อยตินะ
เขาบ่ได้ใส่เป็นตัวนะทุกคน ใส่ปีกแล้วก็จะมีข้าไก่นะทุกคน
อ๋อ คุณอยากมาใหม่ได้ลูกอยากมาใหม่ได้
คุณตั้งมานั่งกับแม่ไหมลูก
เบิ่งแล้วทุกคนหั่นไก่บ่เป็น เซฟนี่
มาถ้าก็บ่ต้องถนัดหมดทุกเรื่องกันเลยนะทุกคนเนาะ
แต่ว่าใส่ไก่บ้านก็คืออีแซ่บเนาะซะเนาะ
แม่น
ไก่บ้านอันนี้เขาใส่ไก่น่าจะเป็นไก่พันธุ์ไข่
แม่นละมันจะเป็นไก่พันธุ์
ไก่ CP นะ
ประมาณนี้ใช้ค่าเดียวค่าหนึ่ง
โอเคได้แล้ว เดี๋ยวปล่อยให้ซาโซตัดไก่เป็นชิ้นเป็นชิ้นก่อนคนเป็นชิ้นคำเป็นคำเนาะ มาเบิ่งขั้นตอนต่อไป
ช่วยระวังมันป้านมือเด้อ
แม่ก็ย่านคือกันลูก
สบายดีทุกคนให้หน้ากันไปให้หน้ากันมา ตามคอนเซปต์ น้ำตาลบอก เอาไกลๆ มื้อนี้ก็เป็นเมนูแก้ฮ้อนเอ้ยบ่แม่นแก้หนาวซาโซว่าเพราะว่าอากาศก็เย็นนะทุกคนซอกแนวแบบเป็นพวกน้ำแกงสด ร้อนๆหอมขมิ้นนะทุกคนทุกคนนั่งตั้ง เดี๋ยวให้ซาโซลงมือต่อเลยว่าจะเฮ็ดหยังอีกนะ เครื่องปรุงมันก็มีประมาณนี้เนาะมีน้ำตาลเนี่ยว่าซาโซ
บ่เห็นคุณเดินเนอะ
แม่นแล้ว
อ๋อ นี่ทุกคนน้ำเริ่มออกเป็นสีเหลืองแล้ว
เป็นเมนูแรกนะทุกคนที่เรากินแบบบ่มีพริกนะทุกคนบ่มีมะเผ็ดต้มซะเลยนะตัวนี้นี่นะเมนูตัวนี้
มื้อนี้ก็อาจจะมี
เป็นเมนูแบบจืดๆนะทุกคนแบบสบายท้อง
อาการหน่อยนึงว่าพิมพ์กระทอกทองแด่ ฮะ
พอกใส่ไก่ลงไป
ขมิ้น ขมิ้นคือยาเนี่ยรักษาลำไส้อ่ะ
ไก่ลงก็จะบ่คนได้เนาะมันบ่เรื่องบ่เกี่ยว
เคี่ยวนิดนึงได้แล้ว
เดี๋ยวก็ต้มไก่ให้สุกก่อนทุกคน เดี๋ยวมาปรุงขั้นตอนต่อไปพอได้ปรุงซ่องเทือนะทุกคน นี่ไปปิดท้ายจะมีน้ำปลาน้ำตาลแล้วก็
อ๋อ
แท่งกระจกใส่น้ำข้ามเปียกกันนะทุกคน ผสมกับบัวจะออกมาเป็นรสชาติไปได้
ในระหว่างที่รอทุกคนนั่งลมกันลิ้น
คุณห้องเพลงมั้ยยังมาห้องเพลงมั้ยยัง คุณห้องเพลงให้ฟังติลอยกระทงนี่คุณห้องใดก็ ลองห้องมึงดู
ละวง
หนึ่งสองสามเริ่ม
ละวงมันลอยชีพช่องน้ำกระลาวเทมกะลิงลอยที่ลอยใช้ สนุกวันติ้งวันลอยกระทง
ลอยลอย ห้องต่อ
ลอยลอยกระทง
ลอยลอยกระทง
สำเนียงนี่อาจจะเป๊ะนะทุกคน
ก็เชิญละวงมาลอยกระทง
ฮ้องเพลงลอยกระทงเพลงไทยนะทุกคน
คำอาจจะมั่วไปนิดนึงทุกคนแต่ว่าทำนองนี่ก็ถือว่าเป๊ะนะแม่นบ่
<laughs> เอาเดี๋ยวเบิ่งหม้อต่อทุกคนไปฮอตไซละ ต้มก็ ระยะหนึงละ
คุยเฮ็ดคือพ่อกับแม่นี่
โด
เริ่มเดือดแล้วนะทุกคน
ย
ก็ยืนก็นั่งลงนี้
อ่ะ
โดยยืนได้นั่งได้ยืนได้นั่งได้
ซี่จะออก ขมิ้นเรื่องๆเนาะโซโซเนาะ
แม่นถ้าเป็นไก่ต้มขมิ้นนะ ซี่ก็เลยว่าต้อง เรื่องนิดนึงแต่ว่าอาจจะบ่เรื่องดีทุกคนเพราะขมิ้นเขาเลือกแต่3ข้อน้อยๆนี่นะแต่ว่าก็น่าจะได้อยู่
บ่ฮู้ว่าคันถ้าว่าเราบ่มีขมิ้นสดแบบนี้เนี่ยเราสามารถเอาขมิ้นอันน่ะผงใส่ได้บ่ทุกคนนะคอมเมนต์บอกพวกเราได้เด้อ พอขมิ้นบ่พิมพ์ก็เอาไปปลูกแล้วยังบ่ขึ้นนะทุกคนเกือบ2สัปดาห์ละ
น่าจะเน่าหมดแล้วน่าจะบ่ขึ้นละ
แม่นเพราะว่าอากาศมัน บ่ฮู้ว่าเป็นอากาศหรือเป็นน้ำดิน นะ
มาทุกคน
เปิดหม้อครั้งที่ 3
เอามาปรุงบัด ท้ายกัน
โอ
ใส่น้ำตาล้
แกงแต่ว่าใส่น้ำตาลเอ้ยไม่ละน้ำตาลทรายด้วยนะ <laughs> โอ้ยเป็นได้ทุกคนเพราะว่าแกงบ้านพวกเราก็บ่ค่อยบ่มีเลยแหละที่เราจะมีแบบน้ำมะขามเปียกกับอันน้ำตาลทราย ประมาณจากบวงโซ
จะซ่องบวง
อ๋อไก่ต้มขมิ้น
แล้วก็จะมีน้ำตาลอีกนะทุกคน ต้องเอาแบบ เปรี้ยวๆหวานๆนิดนึงหอม ยังเกาะน้ำมะขามเปียกของเราเลยทุกคน
เอาแล้วอันบ่มีใบผักใบมะกรูดยังเลยว่ะโซโซมีแต่ไม่มีเลย
มีเมื่อกี้ไปพิมพ์ไปใช่ละ
เอ้า มีใบมะกรูดได้เนาะเดี๋ยวว่าพิมพ์เอาไปเวียด
เดี๋ยวถ้าไก่ของเรามันสุกก่อนหรือว่าไก่สุกแล้วบ่สุกติ
ยังแป๊บนึง
น่ากินอยู่ทุกคนนี่
แต่ว่าอยู่ในคลิปนี้เขาจะออก <laughs> เรื่องอันนี้ขมิ้นน้อยทุกคนแต่ว่าก็ได้กินขมิ้นหอมหอมอยู่แต่ก็เรื่องอ่อนๆนะ อ่ะปิดฝาหม้อต้มตึมแป๊บนึงแล้วก็เดี๋ยวเบิ่งขั้นตอนสุดท้ายของซาโซ่นะทุกคน หอมไปทั่วแล้วจ้าทุกคนโอ้โห่
นี
มันไก่แตกออกมาแล้วนะทุกคนเรื่องเลย
ใส่มะกรูดปิดท้าย
แค่นี้
แม่
เราบ่มีน้ำพริกนี่กลับเลยว่าซาโซ่กินแบบนี้เลยมั้
กินแบบนี้เลย
สดร้อน
แต่ถ้า ซื้อส้มผักมากลับแล้ว
ๆสมผักผักกาดดอง
แม่ มาทุกคนขอชิมรสชาติก่อน
อ่ะ
สดร้อนๆกับยำหน้านี่เข้ากันทุกคน
จังได๋จืดบ่ จืด
จางนิดหนึ่ง
คือ บ่มีเกลือนะ
ใส่แล้วใส่ทำอีกพุ่นละ
ใช้น้ำปลา
น่าจะจางเกลือ
เอาเกลือมาใส่
โซก็ใส่เกลือตัวนิดนึงก่อนทุกคน
แต่ว่าซีซั่นแบบน่ากินแฮงทุกคนมันเยิ้มๆนะมันไก่เอาไปเอาเกลือมา โอ้ทุกคนซี่น่ากินแฮง คล้ายๆกับต้มไก่บ้านแบบมันๆเลยทุกคน
แต่รสชาติมันก็กลมกล่อมแล้วได้ บ่ได้เปรี้ยวบ่ได้หวานนะทุกคนมาพอดีแซ่บมาพอดีแซ่บนะ พอซะส่วนก็จะใส่เกลือหลายอยู่แต่ว่าบ่กล้าใส่ยามันสิเค็มมันนะเพราะว่าเห็นมีน้ำปลาอีกนะเอาซะก็เลยใส่ไปหน่อยหนึ่งก่อนนะทุกคน แต่มาซิมมาแล้วก็ถือว่าจางหลายเลย
จืดๆก็เอิ้นเป็นแกงจืดเดี๋ยวบ่ฮู้เนาะน่าจะได้เนาะแกงจืด
กะแกงไก่ใส่ขมิ้นแกงไก่ขมิ้น
แกงไก่แกงจืดไก่ใส่ขมิ้น <laughs> บ่มีพริกเลย
อืม แซ่บแล้ววันนี้ทุกคน
บ่
ไก่นี่สุกแล้วติเนาะ
สุกแล้วสุกแล้ว
มาเดี๋ยวเรามา
มา
จัดจานกินข้าวแลงพร้อมกันทุกคนผู้ใดมีเมนูหยังก็มากินพร้อมเช้าโซกับบ่าวพิมพ์ได้ทุกคน
ไป นี่ทุกคนเรียบร้อยนะไก่ต้มขมิ้นซาโซเอาอันผักกาดดอง มากินนะทุกคนผักกาดดองสูตรหลวงพระบาง กินกับอันน่ะไก่ต้มขมิ้นหมูอีเข้ากันหรือบ่มา ตั้งกองทุกคน จัดกันเลยทุกคน
ซดน้ำแกงร้อนๆก่อนนะ
แล้วซันวาซีเด้อทุกคนพวกเขากินกันสองคนเด้อบ่ได้ใส่ซ้อนกลาง ก็เป็นกลิ่น
หั้นล่ะก็เป็นหอมขมิ้นนั่นแหละแต่ว่ากินได้นะทุกคน
กินขมิ้นนำ
แต่ถ้ากินสดนี่โซโซก็อยากว่าแบบคล้ายๆแบบจั่งใด
กินได้
ได้กลิ่นของมันหั้นนะกลิ่นของมันอ่อนๆโดยถ้าว่าไปกินสดๆอาจจะกินบ่ได้หั้นนะ
ก็คือเว้าแหละทุกคนคือบอกแหละอาหารลาวยากสุดที่ว่าจะมีแบบ
แม่น
ขมิ้นสดแบบนี้มาทำมาเป็นส่วนผสมส่วนเครื่องปรุงของอาหารลาวนะก็ยากบ่มีเลยยากๆเลยแหละเมนู นอกจากจะเป็นอันน่ะ ขมิ้นผงเนาะขมิ้นผงที่ว่ามาใส่ประเภทอ้อมเนื้ออบเนื้อมีทุกคน
มื้อนั้นก็จะเอิ้นอันนั้นติผงกะหรี่ซะ
แต่ผงกะหรี่เนาะ
ขมิ้นเราบ่ได้ใส่เทื่อ
พูดผิดแล้วทุกคน รสชาติก็จะออกอันน่ะ ก็ว่า หวานกลมกล่อมแล้วก็ มีความเปรี้ยวของมะขาม น้ำมะขามเปียกอ่อนๆสดชื่นดีทุกคน
เหมาะกับเมนูยามหนาวนะทุกคน
เดี๋ยว
เนี่ยว่าภาคใต้ ก็หนาวบ่
ภาคใต้ตามที่ฮู้มาบ่หนาวเด้แต่ว่าฝ
ร้อนบ่ อ๋อ
นจะตกหลายแม่นบ่ทุกคนภาคใต้ เดี๋ยวขอถามนิดนึง <laughs> เพราะเดี๋ยวนี้เฮา คั่วนี่เฮาบ่ฮู้ว่าจะมากินกับหยังหั้นนะถ้าว่าเป็นประเภทน้ำพริกไตภาคใต้บ่ทุกคน หรือว่าน้ำพริกไตปลามีบ่
น้ำพริกไตปลาบ่มีติ
น่าจะมีเนาะ คอมเมนต์มาทุกคนบอกพวกเราเนี่ยกินกับน้ำพริกเนี่ยจึงจะแซ่บนะ แล้วมันกลมกล่อมขึ้นนะมีความเผ็ด
ขออนุญาตใช้มือนะทุกคน ใช้ส้อมบ่ถนัดนะทุกคนกิน ผักกาดดอง
ขมิ้นนี่มีประโยชน์หลายเกี่ยวกับประเภท นี่ก็ ลำไส้พวกทางในร่างกาย เอาที่ หลายคนบอกมา ขอชิมนิดนึงเด้อทุกคนไว้ พิมพ์กระทองบ่ดีเด้อ
สีไก่มาพอดีงามเนาะ อมเหลืองนิดหนึ่งนะทุกคน สีแบบนวลๆ
มันเป็นแบบเรื่องอ่อนๆ เดี๋ยวต้องขอแจ้งอีกนะทุกคนคลิปของพวกเรานี่ อาจจะทำแบบเว้นวันไปเด้อช่วงนี้เพราะว่า เราทำทุกวันคือสิบ่ทัน
แม่น
บางทีก็อาจจะเป็น2วันลงคลิปหนึ่งบางทีก็วันเว้นวัน
แต่ว่าก็ยังจะลงอยู่นะทุกคนบ่แม่นว่าบ่ลงเลยนะ
เราก็ยัง
อาจจะบ่ได้ลงทุกมื้อคือแต่ก่อนแล้วอาจจะบางมื้อนะทุกคน
แม่นเอาซอโซ กินสดๆลงเบิ่งมันสดๆแล้วต้มแล้วแหละ
ลองเบิ่ง
กัดน้อยเดียว นี่นะหอม
หอมแต่ว่ากลิ่นมันความรู้สึกมันเป็น
กินแห้งบ่
อา
ส่วนหลายเขาไปเสิร์ชมันก็เห็นแต่ประเภทแบบ คำว่าแบบไก่ต้มขมิ้นมันบ่มีแบบนี่ก็เนื้อต้มขมิ้น หมูต้มขมิ้นหรือว่าปลาต้มขมิ้นบ่เพราะว่าทางภาคใต้จะขึ้นชื่อเรื่องปลานะเราโซ
อ๋อ
อันนี้คือแบบเป็นไก่ต้มขมิ้น
แบบกินง่ายกินลองคล่องคอเลยนะทุกคน
สดชื่นสดน้ำซุปนี่ก็ เราพิมพ์ก็กินได้จานเดียวทุกคน ช่วงนี้ก็กินข้าว
แล้วก็พากินข้าวบ่แซ่บทุกคน
บ่ค่อยอร่อยเด้ มันเป็นทรงลงเซ็งเล่งนะสุขภาพนะ หมู่ว่าทางภาคใต้เข้าใจหรือบ่ทรงลงเซ็งเล่ง <laughs> ใส่ซ่าน มันเป็นแบบ
น่าจะเข้าใจอยู่นะ
มันเป็นกระปิ้งกระปอย
อืม
สดชื่นนะทุกคน รู้สึกว่า มันก็เข้ากับอันนี้ได้ทุกคน ยำผักกาดดองเนาะ
ข้าวปอนนี่มันออกอัน
เปรี้ยวเนาะทุกคนนี่แหละเป็นการทดลองกินแต่ละเมนูไปนะบางเมนูเขาก็ใช้เวลาทำแป๊บเดียวเพราะว่าขั้นตอนก็บ่ได้หลายคือซาโซ่ครัวแหละ
แม่
หลายเมนูก็อาจจะใช้เวลาแบบพอสมควร แต่ว่ากินแป๊บเดียวก็มีนะ อันนี้เราก็ได้ลองแล้วคนไก่ต้มขมิ้นสูตรเมืองไทยอาหารภาคใต้บ่
แม่
เป็นอาหารที่ว่าชื่อดังเลยแหละที่ว่าเราไปค้นมาก็เห็นคลิปหลายแฮง ขอบคุณทุกคนหลายๆทุกคนที่ว่าอยู่กับพวกเราแล้วก็ขอบคุณหลายๆที่เบิ่งซาโซทำอาหารไทยจนจบนะทุกคนมื้อนี้ก็เป็นเมนูง่ายๆสบายๆก็กินแล้วสดชื่นสดเข้าไปแล้วสดชื่น
แม่น
ดีต่อลำไส้เนาะ
แต่ก็เป็นหวัดเป็นอะไรก็น่าจะดีนะทุกคนเพราะว่าน้ำแดงแกงฮ้อนๆแล้วก็มีสมุนไพรหลายอย่างนะทุกคนคลิปนี้ซาโซก็เพียงขอตัวลาไปก่อนนะทุกคนคลิปหน้ามาเจอกันใหม่ว่าซาโซจะครัวเมนูไทยเมนูได้ให้ทุกคนได้เบิ่งนะทุกคนแต่ว่าเฮากินนั่นเอง
โอเคขอบคุณหลายๆเด้อ